แม้การจากไปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ สามสิบ ปี แต่ลูกหลานของหลวงพ่อนั้นไม่เคยลืมความดี ไม่เคยลืมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน พวกเราทุกคนนั้นได้เป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น ไม่ได้เฉพาะชาตินี้ชาติเดียว อย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพี่ชัยวัฒน์ท่านเล่ามานั้น เราติดตามหลวงพ่อมานั้น นานมาก หลวงพ่อนั้นปรารถนาพุทธภูมิ สิบหกอสงไขยกับกำไรกำไรแสนกัป พวกเรานั้นได้ติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานมาก จน ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นได้เสียสละลาพุทธภูมิ เพื่อสารงานต่อหรือว่าสารงาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน เพื่อให้ครบ ห้าพัน ปี เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ที่เป็นการเสียสละของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น หาประมาณไม่ได้
ในวันนี้เป็นวันที่ทางคณะสงฆ์ คณะศิษยานุศิษย์ ของวัดท่าซุงหรือวัดจันทารามแห่งนี้ พร้อมทั้งคณะศิษยานุศิษย์ ของวัดท่าซุงที่ มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกัน ที่เป็นสาขาอยู่ณสถานที่ต่างๆได้พร้อมจิตพร้อมใจกันมาร่วม ในการบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายแด่ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ทุกทุกท่านทุกคน ถือว่ามีกุศลเจตนาอันสูงส่ง ในการที่ จะได้น้อมรำลึกนึกถึง คุณูปการคุณ อย่างใหญ่หลวงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ท่านได้ ดำเนินการนำพา ให้วัดท่าซุงแห่งนี้พร้อมทั้งวัดอยู่ในเครือข่าย ถึงความเจริญ ทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้น พระเดชพระคุณนั้นจึงได้ถือว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ของวัดท่าซุงในสมัยที่พระเดชพระคุณยังมีชีวิตอยู่ ถือว่าวัดท่าซุงนั้นเป็นไฮไลท์ที่พิเศษจริงๆ ที่ทางศิษยานุศิษย์เกือบทั่วประเทศ ได้เดินทางมาร่วมในการปฏิบัติธรรมณวัดท่าซุงแห่งนี้ ทุกๆท่านได้ประสบผลบุญมหาศาล ขอบุญกุศลเหล่านั้น จงช่วยดลบันดาลให้เจริญพรทุกทุกท่านทุกๆคน ขอทุกๆท่านทุกๆคนจงเป็นผู้ปราศจากความทุกโศกโรคภัยไร้อุปัตวันตรายต่างๆเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสมบัติ มีชีวิตสุขสงบร่มเย็นอยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ถึงความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกทุกท่านทุกๆคน เมื่อปรารถนาสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นเป็นครูบาอาจารย์ที่ ในชาตินี้นั้นเราจะทดแทนคุณท่านนั้นก็คงจะ ไม่หมดจากการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น หลวงพ่อพระรัตนโกศลได้สารงานต่อของหลวงพ่อทุกๆอย่าง ที่หลวงพ่อชี้แนะแนะนำแล้วก็ให้คำสั่งไว้ ท่านปฏิบัติตามทุกๆอย่าง การทำงานของวัดท่าซุงนั้นก็ไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ง่ายจากการที่อาตมานั้นได้มา สารงานต่อ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระรัตนโกศลนั้น ก็ถือว่า หลวงพ่อท่าน วางงานให้เราทุกๆอย่าง การมารับเป็นเจ้าวาดนั้นก็ถือว่าเป็นงานหนักงานหนึ่งที่ ที่ต้องรับภาระ ทั้งทุกๆอย่างภายในวัด ไม่ว่าพระก็ดีญาติโยมก็ดีหรือว่า เด็กๆนักเรียนก็ดี ทุกอย่างต้องดูแลทั้งหมด แม้ท่านจะจากพวกเราไปสามสิบปีสิ่งต่างๆที่เราเสียสละเราทำงานเพื่อวัดท่าซุงนั้น จุดมุ่งหมายสำคัญก็คือ การเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันเพราะฉะนั้น ก็ขอกราบโมทนากับคณะพระทุกๆองค์แล้วก็ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ช่วยดูแลงานของพระพุทธศาสนาช่วยดูแล คณะพระสงฆ์อย่างต่อเนื่อง ก็ขอโมทนาในความดี ของทุกท่านทุกคนก็ขอให้ ความดีนี้ จงบังเกิดขึ้นกับคณะพระและญาติโยมทุกคนให้ เจริญในธรรมแล้วก็ประสบแต่ความสุขความเจริญมีความคล่องตัวก็ขอให้ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด